กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ หายไป เจ็ด วันเต็มๆนะฮะก็ หลายท่านน่าจะทราบแล้วนะไม่สบายหนักด้วยอะไรด้วยนะฮะพักฟื้นกันทำงานด้วยอะไรด้วยนะฮะก็เลย หายไป เจ็ด วันนะครับ ซึ่งซึ่งช่วงนี้จริงๆเกมก็ไม่ได้ค่อยมาใหม่เยอะมากนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีเหมือนกันนะฮะตอนแรกกลัวว่าจะเอ้ยมีเกมมารอเยอะซะจนไม่มีเวลาจะรีวิวอะไรเงี้ยนะฮะปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเกมอะไรมาเหมือนกัน อ่าก็เข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะจะมารีวิวเกมอ่าจากค่ายยักษ์ใหญ่นะฮะ Asiasoft หรือ PlayPark นั่นเองนะครับ ก็เป็นเกมมือถือแนว แอคชั่นนะฮะกำลังภายในใครที่ชอบดูหนังจีนเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้นะฮะแล้วเป็นแนวแอคชั่นด้วยนะครับ ก็ ระบบในเกมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะผมก็เล่นไปจนถึงเลเวล ยี่สิบสาม ก็เปิดเกือบครบแล้วระบบนะฮะเราไปเล่นกันเลยนะครับ ขออนุญาตเริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะก็คือ ไอ ดี ผมนะครับไม่ไม่ขอเล่นใหม่นะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มันก็แค่เป็นระบบสอนการเล่นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาเล่นเนี่ยจะพบว่าเฮ้ยมีกิจกรรมต้อนรับผู้เล่นเยอะนะครับอย่างอยู่อยู่ช่วงฝั่งเนี้ยอยู่ฝั่งเนี้ย อ่าเช่นล็อกอินเจ็ดวันนะครับ ก็จะได้รับตัวละครระดับความ rare สีแดงไปเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะเอียบไคนะรู้สึกจะจะเป็นชื่อจอมยุทธคนนี้นะฮะ ก็ผมล็อกอินไป สองสาม วันแล้วนี่ยิงล็อกอินวันที่สองปุ๊บก็ได้ตัวละครความ rare สีสีทองเลยนะครับ เรียกได้ว่าแจกเยอะนะฮะแล้วก็มีแบบรางวัลเป้าหมายด้วยนะเจ็ดวันเนี่ยมีภารกิจอะไรให้ทำบ้าง คือดูตำลึงผมก็ได้พันแปด ไม่ได้เติมเงินเลยนะฮะอันนี้อาศัยแบบเล่น ผ่านทางกิจกรรมที่เขามีในเกมเนี้ยให้แจกมาตลอดตลอดตลอดนะครับ แล้วก็มีล็อกอิน ประจำวันด้วยนะครับอีเวนต์เลเวลถึงตามที่กำหนดก็จะมีรางวัลให้ด้วยนะครับ ก็เป็นรางวัลสนับสนุนผู้เล่นใหม่ค่อนข้างเยอะ มีระบบผู้ช่วยนะ คอยแนะนำว่าทำอะไรบ้างเกมนี้นะครับ เพื่อให้เก่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นหีบ อ่าก็เลเวลตามที่กำหนดครับ ก็จะแจกของมาเรื่อยๆอ่าพอแจกผมผมรับมาเป็นสิบสิบรอบแล้วนะครับ รอบต่อไปคือเวลยี่สิบห้านะครับ ก็ อ่ะนี่เป็นกิจกรรมคร่าวๆนะครับ สังเกตระบบนะฮะข้างล่างก็มีข้างขวาก็มี แต่เดี๋ยวเราพาไปดูระบบหลักของเกมนี้ก่อน นั่นก็คือการต่อสู้นั่นเองนะครับ นี่ครับท่องยุทธจักรครับ อ่าก็เดี๋ยวพาไปลุยกันเลยนะ ก็เอ่ออาจจะไม่ได้แตกต่างกับเกมอื่นมากนะนะฮะก็คือจะเป็นแบบลักษณะแผนที่นะครับ แล้วในแต่ในบางแผนที่เนี่ยจะมีระดับความยากด้วย ง่ายทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ เมื่อเราลงแต่ละ dungeon เนี่ยขอใช้คำว่า dungeon นะครับ ก็จะมีการประเมินด้วย นะฮะก็ถ้าเกิดว่าเราเล่นได้สามดาวทุกด่านนะครับ เราก็สามารถที่จะรับรางวัลโบนัสของประจำฉากได้ อ่าก็แจกค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะ ตอนนี้ผมก็ถึงด่านสาม อ่า อ่าแล้วก็สามารถกดเข้ามาดูได้ด้วยนะครับ ว่าใครเนี่ยที่ผ่านด่านเนี่ยเร็วที่สุดนะครับ ก็จะได้แบบรางวงรางวัลเป็นเงินเป็นภาษีอะไรไปนะครับ กดกดตรงนี้ได้นะ กดที่รูปดาวก็จะมีบอก นะครับ ว่าเอ่อด่านไหนและที่ผมเล่นถึงนะพอดีผมเล่นผ่านง่ายกับทั่วไปแล้ว ตอนนี้ถึงยากแล้วนะครับ ก็ด่านสามขีดหนึ่งในระดับยากเนี่ย แล้วก็ใช้ซาลาเปาแปดซาลาเปาคือ energy ของเกมนี้นะ ซึ่งทะลุหลอดเห็นไหมครับ แจกกันเยอะเหลือเกินนะ ก็ดีดีนะ ก็คือเล่นกันจน energy ไม่มีไม่มีหมดอ่ะช่วงแรกอ่ะ ใช้จำนวนครั้งที่ดวลก็ตรงๆครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อย คือเราลงได้ เก้าสิบเก้า ครั้งนะแต่ถ้าเป็นด่านบอสมันจะลงได้น้อยหน่อยนะแต่ของมันก็ดีไง เออ นะฮะเดี๋ยวลองลงดูนะครับ เตอดูประเมินนิดนึงครับ พลังทีมของผม สองพันหกร้อย นะฮะ แต่ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้อง เขาเรียกว่าอะไร แนะนำ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าพลังเราต่ำกว่านี้เยอะมากเกินไปก็ก็ไม่ไหวนะครับ มีบอกที่ดองที่ drop อะไรเรียบร้อยนะครับ นี่คือทีมของผมนะฮะ ปรับทีมตรงนี้ก็ได้หรือปรับข้างนอกก็ได้นะครับ มาเริ่มเลย อ่าแล้วก็มีให้เลือกเพื่อนนะครับ ไป เดี๋ยวมาดูครับว่าการต่อสู้ของเกมนี้สุดยอดขนาดไหน ก็สุดยอดนะ เพราะกราฟิกโอเคเลยใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะปรับระดับกราฟิกได้ด้วย ถ้าเกิดใครเล่นๆแล้วก็ตุกก็ปรับเอากราฟิกลงได้นะครับ นี่นะฮะก็ เราจัดทีมได้ทั้งหมดห้าคนนะครับ ก็สามารถเดินแล้วก็เดินไปคลิกที่ศัตรูก็ตีได้เลย แต่เรามี auto ครับ มี auto ทั้ง auto เดินแล้วก็ auto skill นะครับ ฝั่งนี้คือเป็นตัวละครหลักของเรา สามารถกดเพื่อเปลี่ยนได้เลย อ่าแล้วก็มีเรียกเพื่อนนะครับ ก็คือไอ้เพื่อนคนเมื่อกี้ที่เราลากมาด้วยนะครับและอันนี้ก็คือเป็น skill พิเศษของตัวละครอีกสองตัวที่เราพามา คือเราพามาได้ห้าตัวไง ลงมาสู้สามนะครับ ลงมาสู้ก็มีเกจพลงพลังอะไรอยู่ข้างล่างนี้ใช้ได้เลยนะครับ ก็คือหมด cooldown ปุ๊บกดใช้ได้เลย แล้วก็เล่นไปตั้งพักไอ้นี่เกจนี้เต็มก็ใช้ ulti ได้ นะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนาะ ก็ มีเนื่องจากมี auto แล้วเนี่ยไม่ต้องอะไรมาก แค่คอยดูว่าเออ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงบอสอะบางด่านเราไม่ไหวไง เราต้องคอยแบบกดเรียกเพื่อนมาช่วยนะแล้วคอยกด ulti เองอะไรแบบนั้นนะครับ แต่โดยรวมแล้วไม่ต้องบังคับอะไรมาก อ๋อแล้วลืมบอกนิดนึงไอ auto skill เนี่ยเปิดตอนเลเวล ไอ ดี เลเวลยี่สิบ ก็ถือว่านานเหมือนกันกว่าจะเปิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรผมมีวิธีเก็บเวลนะ เก็บเวล ไอ ดี ก็ง่ายๆเลยทำภารกิจประจำวัน <laughs> ดีที่สุดแล้วนะ ไปต่อนี่โอ้โห นี่คือตัวละครที่แจกนะครับ login ครั้งที่สองนะฮะ สังเกตผมยังไม่ใช้ ulti นะฮะ อือหืออือหือ เดี๋ยวเรียกเพื่อนมารุมสกรรมเลย โอ้โหศัตรูมากันเรื่อยๆครับ เมื่อกี้ที่ออกมาช่วยเป็นเพื่อนเรานะฮะ ถึงบอสแล้วครับ ulti ไป ulti ก็จะมี cutscene เท่ๆนะครับขึ้นมาแล้วแต่ตัวละครนะครับ นี่เป็นไง อลังการงานสร้างมากครับโดนทั้งจอนะฮะส่วนใหญ่หาเรียกเพื่อนมาช่วยลุมสกรรมก่อน เดี๋ยวไม่ไหวครับ เออเฮือเรียบร้อยนะครับสังเกตว่าก็ไหวนะแต่เลือดเหลือครึ่งหลอดนี่คือยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะเออ โอเคนะครับนี่พอเราสู้เสร็จก็มีการประเมินด้วยนะก็เนี่ยครับคือให้ผ่านด่านเร็วๆแล้วพลังชีวิตเหลือเยอะๆมันก็ไม่มีใครตายนะก็คือทุกด่านนะเป็นอย่างนี้หมด นะทุกด่านเป็นอย่างนี้หมดนะครับถ้าเกิดเราผ่านด่านไหนไปแล้วก็สามารถที่จะลงลงแบบ ผ่านอย่างรวดเร็วอ่ะเออเพื่อที่จะเอาของกับเอา อี เอ็กซ์ พี ได้เลยนะครับอ่าระบบนี้ก็น่าจะคุ้นเคยเนาะเออก็เนี่ยสามารถที่จะกวาดล้างอ่ะกวาดล้างได้ นะครับเอาไว้หาของโดยเฉพาะเลยนะแล้วกวาดล้างนี่มันจะมีตั๋วกวาดล้างอยู่นะครับก็แจกมาเยอะเหมือนกันเป็นร้อยเลยนะครับ เนี่ยแหละการต่อสู้ของเกมนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้มีแค่สู้ตามเนื้อเรื่องท่องยุทธจักรอย่างเดียวมีเยอะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับด้านล่างนะครับอันแรกตัวละคร นะครับ อ่าตัวละครที่นี่ก็คือเรื่องของการจัดการตัวละครนะครับก็นี่หน้าต่างตัวละครจะเป็นอย่างนี้นะครับไอ้ที่ส่องสว่างอยู่ตรงนี้คือบวก อี เอ็กซ์ พี ครับ ก็สามารถที่จะเพิ่มเลเวลของเราได้โดยการใช้พวกนี้แหละไอยาเม็ดเนี่ยซึ่งได้ค่อนข้างง่ายและได้เยอะมาก อ่าแล้วตัวละครของ ไอ ดี เราเนี่ยจะไม่เกินเลเวลอย่างของผมเนี่ยเวลยี่สิบสามใช่ไหมผมก็อัพอัพเลเวลตัวละครเกินยี่สิบสามไม่ได้ นะเพราะนั้นต้องไปเก็บเลเวลให้สูงขึ้นด้วยเพื่อที่จะทำให้ทีมเราเนี่ยมันเก่งขึ้นได้ นะครับแล้วก็สามารถติดตั้งอาวุธได้อ่านี่ติดตั้งอาวุธได้อาวุธก็สามารถตีบวกได้ด้วยอ่าอันนี้ก็คุ้นเคยนะครับระบบพวกนี้ นะก็สามารถที่จะตีบวกได้นะครับเช่นเดียวกันครับเลเวลของอุปกรณ์จะไม่เกินเลเวลของเอ่อ ไอ ดี เรา นะครับอ่าใส่ได้ติดตั้งอะไรได้นะครับส่วนส่วนไอชิ้นส่วนเมื่อกี้พูดพูด อี เอ็กซ์ พี แล้วลืมพูดชิ้นส่วน คือเกมนี้ เวลาที่เราได้ตัวละครมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาเป็นตัวไงมันจะได้มาเป็นชิ้นส่วนอย่างเงี้ย สะสมครบครั้งแรกเราก็จะเรียกตัวละครนั้นมาใช้ได้ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเศษตัวนั้นเหลืออีกสะสมเยอะๆแล้วมันจะสามารถเพิ่มดาวได้นี่นี่อย่างผู้หญิงคนนี้ นะผมมีเศษเยอะนะฮะเศษของผู้หญิงคนเนี้ยหม้อยงเก้าเนี่ย ก็ได้จากกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะนี่ก็เห็นไหมดาวขึ้นมาแล้วนะครับก็เพิ่มความเก่งของตัวละครได้ก็สูงสุดสามดาวครับยังไม่เห็นดาวรูเยอะกว่านี้ อ่าอันนี้ก็เรื่องอัปเกรดนะครับฝั่งขวาก็ เรียกว่าอัปเกรดความแรงก็แล้วกันนะครับก็คือหาของให้ครบ แล้วก็จะสามารถตีบวกนะครับของผมเนี่ยเป็นบวกสามเห็นไหมเออก็แสดงว่า ครบรอบมาสามครั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อที่เราตีบวกเยอะขึ้นเนี่ยมันจะปลดล็อก ความสามารถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับส่วน skill อันนี้ อยู่ที่ระดับความ rare นะครับยิ่ง rare เยอะเนี่ยสีส้มสีสีสีเขาเรียกว่าสีทองนะสีทองขึ้นไปเนี่ยจะมีสาม skill ให้ใช้ นะครับนี่ มีสาม skill ให้ใช้นะสามารถอัพสาม skill ได้เลยนะครับอัพได้ อ่า skill ก็อัพได้เต็มที่ตราบใดที่มีแต้มเหลือเนี่ยก็อัพนะครับตัวนี้ผมไม่ได้ใช้ไงผมต้องไปอัพตัวที่ใช้เนี่ยเนี่ย เนี่ยก็มี ขึ้นค่อนข้างเร็วเหมือนกันนะครับเพราะนั้นก็มีแต้มเนี่ยก็อย่าลืมมาอัพนะครับสกง skill อะไรให้เรียบร้อยนะฮะ อัพไปเยอะๆนะฮะ อ่าก็นอกจากจะมีพวกอัพกงอัพเกรดนะครับ skill แล้วก็จะมีเรื่องวาสนาด้วยนะฮะอันนี้ระบบนี้ท่านผู้ชมน่าจะคุ้นเคยจากกังฟูเฮาส์ ก็คืออ่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวละครเนี้ยลงอยู่ในทีมเดียวกับคนที่กำหนดอ่าก็จะได้โบนัสเพิ่มนะครับหรือใส่ของอะไรเงี้ยนะใส่ของตามที่กำหนดก็จะบวกโบนัสเพิ่มนะครับพยายามมาดูวาสนาของแต่ละคนต้องลงคู่กับใครอะไรยังไงบ้าง สุดท้ายยุทธภัณฑ์ นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนวาสนาแหละแต่คือใส่ยุทธภัณฑ์ใส่ยุทธภัณฑ์ตามที่เขากำหนด นะครับเพราะนั้นก็จะเป็นระบบวาสนาทั้งคู่นะครับ อ่าอันนี้คือลงกับใครอันนี้คือใส่ของอะไรถึงจะบวกความเก่งนะครับเรียกได้ว่าการอัปเกรดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะทีเดียว เยอะมากนะรายละเอียดเยอะมากนะครับทั้งตีบวกใช่ไหม ทั้งความ rare ความมีมีชื่อด้วยใช่ไหมความ rare นู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดนะครับอุปกรณ์อุปกรณ์ใช่ไหม skill ใช่ไหมเยอะไหมเยอะนะฮะ ต่อมาอ่ะกระเป๋าก็กระเป๋าตรงๆคงไม่มีอะไรมากมายนักนะครับยกเว้นข้างล่างข้างล่างอันนี้คือเวลาเราเล่นไปเนี่ย บางทีมันจะได้หีบมานะครับก็ต้องหากุญแจมาเปิดนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีกุญแจก็ซื้อ รุ่นรับของกันไปนะครับรุ่นรับของกันไป ต่อมาทีมมานี้จัดทีมจัดที่นี่นะครับก็ถ้าเกิดไม่จัดก่อนลง dungeon ก็จัดที่นี่นะก็อย่างที่ผมบอกไปอ่ะจัดสู้ได้สามแล้วก็ support สอง อ่า support เนี่ยมันจะส่งผลต่อ skill ที่เรามีนะครับแล้วก็คนที่เป็น support เนี่ยพาไปลง dungeon อ่ะเลเวลจะขึ้นด้วยแต่ว่าเลเวลมันขึ้นช้าไงสู้กินยาเม็ดไม่ได้ยาเม็ดเวลเวลขึ้นไวกว่า ต่อมาภารกิจก็ quest นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นไว้ครับถ้าเกิดอยากจะเลเวล ไอ ดี ขึ้นไวๆเนี่ยฮะภารกิจประจำวันทำซะ มีเยอะมาก คือโดยหลักก็คือ ระบบที่มันเปิดตอนนี้มีอะไรบ้างอ่ะนั่นแหละมันก็จะให้ทำลง dungeon ห้าครั้งบ้างตีบวกห้าครั้งอัปเกรด skill อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบให้เราทำเรื่อยๆนะครับก็ลองอ่านดูเป็นภาษาไทยแล้วไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ หวนคืนอ่ะอันนี้เปิดทีหลังสุดเลย อันนี้คือ พูดง่ายๆคืออ่ามันจะมีทั้งหมดสามอันนะครับอันแรกตัวละครเกิดใหม่ไอ้ที่เราอัปเกรดไปทั้งหลายแหล่มันจะคืนมา อ่ามันจะคืนมาให้เรานะฮะทรัพยากรที่ที่เราเสียในการอัปเกรดตัวละครไหนไปมันก็จะคืนมา แล้วก็มีแยกส่วนตัวละคร นะครับ อันนี้เอ่อ ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่กล้าลอง ตัวละครผมไม่ได้มีเยอะขนาดอยากจะลองไง นะอันนี้ก็คือตัวละครแยกส่วน แล้วก็มียุทธภัณฑ์เกิดใหม่นะอันนี้พวกใช้อาวุธ นะครับก็ลองมาดูแล้วกันผมไม่มีของมากพอที่จะมาเทสให้ดูนะฮะ ต่อมาหน่วยทัพอ่ะอันนี้เมื่อเลเวลประมาณยี่สิบกว่ามันจะเปิดให้เราเลือกนะครับมันจะมีเลือกสาม สามฝ่าย นะผมก็เลือกฝ่ายมาเรียบร้อยเสร็จปั๊บมันคล้ายๆเหมือนกับเป็น เป็นกิลอ่ะเออมันคล้ายๆเป็นกิลนะครับก็จะมีระบบเอ่อมากมายนะครับอันนั้นที่มันเด้งๆอยู่นี่คือ dungeon หน่วยทัพ ช่วยกันทั้งประเทศนะฮะทั้งทีมที่เราเลือกเนี่ยช่วยกันตีบอสนะครับต่อวันนะครับวันหนึ่งจะตีได้แค่สองครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อผ่าน หีบอันไหนไปก็เปิดหีบได้ นะอันนี้ผมก็ประเทศผมเนี่ยใช้คำว่าประเทศแล้วกันนะเหลืออีกสอง สอง dungeon เท่านั้นก็จะผ่านหมดก็จะได้หีบครบสามอันนะครับ ก็ค่อนข้างโหดนะ ผมลงไปเนี่ยสู้ไม่ถึงวิตายเลยเพราะมันตีเราทีเดียวตายเลยนะครับคือเรียกว่าเรายังอ่อนอยู่อะนะก็เวลาลงเนี่ยมันก็จะได้ตรงได้แต้มมาก็มาแลกร้านค้าได้ เห็นไหมผมมีทั้ง สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็สามารถมาแลกค่าร้านค้าได้ นี่นี่คือเป็นคล้ายๆกับระบบกิลนะในนี้ก็เป็น ห้องโถงแล้วก็มีบอกครับโอ้โหมี เทพกระบี่ดาวเหนือฮะ วี ไอ พี เก้าโอ้โหสุดยอดจริง อ่ามันเป็นสมาคมอ่ะผมอยู่สมาคมมังกรเขียวนะฮะ สุดยอดไหมล่ะเออก็จำไม่ได้ละเลเวลเท่าไหร่อ่ะเปิดระบบเนี้ยแต่เปิดแล้วมันเลยนะฮะก็จะมีอ่าบอสมีอะไรให้สู้กันนะครับก็รับของทุกวันแล้วก็เอาของเอาแต้มเนี่ยไปแลกของได้ อ่าส่วนด้านขวานะครับเอาทีละอันเลยนะไหนๆก็มาทีละอันแล้วนะฮะ กิจกรรมนะก็มีกิจกรรมของเกมนะฮะก็จะคอยแนะนำอยู่นะครับซึ่งซึ่งอันนี้เราเจอทุกครั้งอยู่แล้วที่เราอินเข้ามาในเกม นะก็จะมีประชาสัมพันธ์กับข่าวกิจกรรม จดหมายก็ตรงๆฮะบางที เพื่อนนะเรา add ไปหาเพื่อนคนไหนเพื่อนเขารับหรือว่าเพื่อนเขา add มาหาเราหรือว่าแม้กระทั่ง พี วี พี มีคนมาตีเราอะไรเงี้ยก็จะโชว์ในกล่องจดหมายหมด นะครับแล้วก็ดูเพื่อนตรงนี้ได้ครับดูได้นะฮะ แล้วก็มีตารางอันดับก็ดูได้ครับใครเจ๋งที่สุดในยุทธภพนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับร้านค้านี้ก็รวมๆทุกประเภทเข้าด้วยกันนะครับอันแรกก็จะเป็นราคาทั่วไป ก็มันจะสุ่มนะมันจะ reset ทุกครั้งนะครับเนี่ยเวลาสามทุ่มนะจะ refresh ตลอดนะครับแล้วก็มีร้านค้าประลองด้วยอ่ะประลองมาใช่ไหมมีแต้ม มาแลกได้นะครับ ร้านค้าหมุนเวียนอันนี้ ผมไม่รู้ว่าต้องลุยอันไหนถึงจะมีตานี้นะผมยังยังไม่ได้ตานี้นะครับก็คือมีกิจกรรมนึงอ่ะมันได้ตานี้ก็เอาตานี้มาแลกของได้ ส่วนอันสุดท้ายเป็นกิลใช่ไหมเออเป็นสมาคมมังกรขาวของผมนะฮะก็เนี่ยเอามาแลกของที่นี่หมดเลย นะก็คือมาแลกของนะครับ ต่อมาผูกวาสนากาจะปองนะฮะก็มีแบบธรรมดาครับฟรีวันละห้าครั้ง อ่าแล้วก็มีแบบสุ่มสิบครั้งนะแล้วก็จะมีแบบใช้เงิน นะครับซึ่งอันนี้จะค่อนข้างดีคือมันจะฟรีทุกหนึ่งวันอ่าถ้าถ้าหลายๆเกมนี่จะสามวันสี่วันใช่ไหมแต่เกมนี้คือทุกวันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยเปิดได้ตลอด นะครับแล้วก็เพชรใช้สองร้อยแปดสิบแปดนะครับสุ่มสิบครั้งก็รู้สึกจะไม่ได้ลดราคาแต่จะจะการันตีตัวละครเนี่ยสีทองเนี่ย ทุกสิบครั้งอ่ะเปิดอ่ะมันจะได้ตัวละครสีทองหนึ่งครั้งแน่นอนการันตีอะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะค่อยๆเปิดทีละใบหรือว่าเก็บไปเปิดลุ้นทีเดียวสิบใบก็ได้อย่างผมว่าลุ้นสิบใบอยู่ไงเงินก็ไม่ได้เติมนะอาศัยทำ quest เก็บ quest เอา ต่อมาฝึกฝนนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเสริมนะครับซึ่งไอเกม เรียกว่าอะไรอ่ะกิจกรรมเสริมพวกเนี้ยมันผ่าน quest ประจำวันด้วยนะอ่าอย่างเช่นอันแรกเนี่ยเส้นทางฝึกฝนนะครับก็ลงแล้วจะได้พวกยาเม็ดเยอะ อ่าแล้วก็จะลงได้แค่สองครั้งด้วยนะครับ แล้วก็มีอรหันต์ทองคำอันนี้ก็ไม่เดาก็รู้แล้วนะฮะอรหันต์ทองคำนี่ก็คือได้ตังค์เยอะ ได้แบบหลักหมื่นนะสี่ห้าหมื่นอะไรงั้นแล้วก็ยอดฝีมือนี้อันนี้นี่คือลงได้ครั้งเดียวนะครับอันนี้ก็จะสุ่มได้ของอ่าคือตอนนี้ก็คือได้คนเนี้ย อ่าได้คนเนี้ยสามารถเขาจะเข้ามาส่องดูได้นะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดเก่งๆเนี่ยก็มาตีก็จะมีโอกาสได้ของไอ้พวกนี้ง่ายขึ้นและเยอะขึ้น นะก็ลองแล้วกันคิดว่าเป็น world boss แล้วกันในตัวเนี้ยเออนะครับมาบวกได้แต่บวกได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็เลเวลยี่สิบเจ็ดเปิดเตาหลอมกระบี่นะครับก็คงได้คงคล้ายๆอันนี้แหละแต่นี้คือน่าจะได้ของเป็นพวกอุปกรณ์ เล่นไม่ถึงก็เดาว่า อ่านี่คือฝึกฝนนะฮะเป็นกิจกรรมเสริมนะครับแล้วก็บูลิมอันนี้ พี วี พี นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างจะมีหลายแบบเหมือนกันนะครับอันแรกคือประลองยุทธแหละ นะต่อสู้เลยนะครับก็อย่าลืมมาจัดทีมนะฮะ ถ้าไม่จัดทีมจะเป็นทีมกะโหลกกะลาแรกสุดของเราเลยนะครับก็โดนคนอื่นตีเละเทะนะฮะ ก็สามารถที่จะง่ายๆเลยก็คือดูว่าแต้มถ้าเกิดว่าแต้มสูสีอย่างเงี้ยคนเนี้ยผมตีชนะแน่เพราะว่าแต้มผมเยอะกว่าเป็นพันเลยเนี่ยก็ตีได้หมดสิบครั้งนะครับตีได้หมดสิบครั้ง ต่อวันนะครับแล้วก็จะมี quest ด้วยให้ลงสามครั้งต่อวันยังไงก็ควรจะลงนะฮะนอกจากจะ คือมันได้ของเลยนะชนะ แล้วมันจะแบบของมันจะเด้งเข้าจดหมายเลยอ่ะได้แบบได้ตำลึงได้อะไรเงี้ยนะเออเพราะนั้นก็แนะนำให้ลงทุกวัน อ่าแล้วก็มีแบบศึกชิงสมบัตินะครับอ่าอันนี้ก็เอ่อเหมือนกับว่าเรามีของใช่ไหม เราจะทำบันทึกแห่งเงาโพธิจิตขึ้นมาอันนึงเนี่ยเราต้องมีของหมดสี่ส่วนด้วยกัน ก็ไปปล้นคนอื่นครับอ่าก็ไปปล้นคนอื่นให้ให้ครบสี่ส่วนนะฮะ ถ้าเกิดเราถือส่วนชิ้นส่วนไหนไว้นะก็โดนคนอื่นมาปล้นเหมือนกันนะต้องระวังนะฮะ นะก็มีส่งสินค้าอันนี้ก็คือ มีส่งสินค้าปล้นสินค้านะครับ อ่าก็จริงๆลองส่งดูก็ได้นะตามเวลาที่กำหนดนะครับมันก็จะแบบมีม้ามีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยลองส่งดูก็ได้อ้าวถึงเวลายังไม่รู้ มีให้เลือกด้วยครับว่าอันตรายขนาดไหนอันตรายปานกลางกันเอาไปไปทางนี้ เนี่ยก็ให้เลือกม้าด้วยนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดู โชคร้ายสุดๆไม่เอาครับถามอีกครั้ง โชคร้ายอีกแล้วครับผมยังถามได้อีกครั้ง โอ้โหยังโชคร้ายอยู่หมายความว่าไงวะคืออันนี้คือแบบเหมือนเป็นดวงของเราอะก่อนที่จะไปส่งของอะเออถ้าเกิดว่าเราได้พอใจแล้วก็คลิกข้างนอก แม่นะของผมนี่สามครั้งนี่ fail โชคร้ายหมดเลยนะฮะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ก็คือมีขนของนะครับแล้วบางทีก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือเราต้องคอยมากด อ่าคือเราปล่อยทิ้งไว้เหมือนจะไม่ได้นะ ผมก็ไม่ได้เคยปล่อยทิ้งไว้ด้วยผมก็เนี่ยรอรอรอบางทีแบบเจอศัตรู บางทีแบบเจอคนอื่นเจอคนมาปล้นอะไรเงี้ยก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือการส่งของ อ่าก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับส่งของเสร็จก็จะได้ของรางวัลตอบแทน นะนี่แหละเกมโกเล้ง นะเกมโกเล้งนะครับก็เอาให้เห็นคร่าวๆนะครับก็ระบบเกมตอนที่เลเวลผมยี่สิบสามเนี่ยก็จะเห็นว่าระบบค่อนข้างเยอะมียังไม่เปิดอีกแค่สองอันเท่านั้นนะครับก็คือ มีอยู่ในกิจกรรมพิเศษอันนึงแล้วก็บูตึงนะครับหรือการต่อสู้ในอีกอันนึง นะ อ่านี่นี่นี่ผมกำลังบนๆอยู่เห็นไหมเนี่ย quest คุ้มกันนะครับอยู่ดีๆก็จะบางทีก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ อ๋อไม่ต้องกดก็ได้ครับปล่อยได้ผมยังไม่กดนะเนี่ย อ่าปล่อยได้เลยนะครับปล่อยเลยก็ไปทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยนะครับก็โอเคแหละสำหรับเกมนี้ก็ ขออนุญาตสรุป อ่าแล้วก็ขอจบการรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับก็กับผมนาย Shorty Bluejova หายไปเจ็ดวัน นะครับเสียงยังไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าก็หวังว่าเกมนี้เพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบเนาะแนวแอคชั่นกำลังภายในกราฟิกก็โอเคไม่ได้ขี้ริ้วขี้เล นะครับ เรียกได้ว่าใครชอบหนังจีนหรือชอบแนวแอคชั่นเนี่ยลองเกมโกเล้งได้เลยนะครับก็ขอฟันธงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ให้เกมหน้าเป็นเกมอะไรนะโปรดติดตามกันอย่างใกล้ชิดขอให้โชคดีครับ